ต่อที่นี้ไปขอทนาไหลาโปรดสดับมหาปติปัธานาสูตรซึ่งเป็นเครื่องปฏิบัติให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องคณวสีคือประช,ชากาวแห้กล่าวตามพระบาลีว่าปุณณะจปรังพิกเกวพิโกเซยยะทาปิแล้วก็ปัดเซยยะเสลีรัง ผมขอว่าเท่านี้ความก็มีว่าดูก่อนพิสุทน์ทัลไยข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสูเหมือนก็ว่าจะพึงเห็นสรีระคือซาาศพที่เขาไวทิ้งแล้วในป่าชาตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวันอันขึ้นพองอื่นมีสีเขียวหน่าเกลียด เป็นเซรีระที่มีน้ำเหลืยงไหลหน่าเกลียดเอก็น้อมเข้ามาสู่กายนิว่าถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาคงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และด้กล่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายเป็นไปภายนอกเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมเพียแจะนายธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างก็หรือว่ากายนี้มีอยู่ก็เข,เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นก็เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ ทําหหับข้อหลังเป็นวิปาาัสนาญาณเป็นอันสรุปรวบโวงใจความสั้นๆว่าท่านให้พิจารณาหิงกายเนะ่ยหงกายนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสามวันบ้างที่เขาทิ้งไว้ในประชา้าตั้งขึ้นอื่นบ้างแล้วก็ต่อมาท่างก็บอกว่า เป็นร่างกายที่ฟังแรงกายจิตกินบ้างเป็นฝูวแรงเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิตเคียงบ้างหมูสนักกัดกินบ้างหมูสนัขกิงจอกกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่ท่านก็ว่าก็นทึงพัานนาว,ว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่่างที่มไอย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอ็นรัดเรึงอยู่เอก็นล้อมเข้ามาสู่ในกายในว่าเรื่อง,งกายนี้เรื่องกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านกล่าวต่อไปอว่าหรือว่าร่างกายที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เปื้อนไปด้วยเลือดแต่ปราศจ,จากเนื้อยังมีเส้นเอน็นรัดรึงอยู่เธอก็น้อมเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชาเป็นรากกระดูกที่ปราศจ,จากเนื้อและเลือดแล้วยังมีเส้นเอน็นรัดเรึงอยู่ เฮก็น,น้อมมาทิงกายเราว่าร่างกายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งที่กล่าว,ว่าหรือเป็นทากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชา้าคือว่าเป็นท่อนกระดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆปราศจากเส้นเอ็น,นล,ละรึงแล้วกระจายทั่วไปทั้งทิศน้อยและทิศใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารผมขอสรุปสันส้นๆ <c oughs> เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี่อันนี้ถ้าพูดกันเรืงศพที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเพราะว่าประเดี๋ยวท่านนนัหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่านถ้าว่าท่านอยากคิดอย่างนี้นยะผมไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ถ้าว่าบังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงเอเวจี ฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุพธรัตนะถือว่าขาดสรณาคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนนเป็นอุบาสุอุบาสิกาก็พ้นจากความเป็นอุบาสุอุบาสิกา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด <c oughs> เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจา้าถ้ามปนั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้ามันก็แย่แตอนนี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคำแนะนำสั่งสอนท่านหลายที่แนะนำนี้ความจริงเป็นคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ใช่คำแนะนำของผม ผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่งนั้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลำบาลีมากล่าวให้ท่านฟังแรงกระทนกระแท่นเพราะปัจจุบันท่านด่วน <c oughs> ตั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อเจบเรื่องคําที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเอง นี่เราก็มาพูดกันถึงเพื่อรรมาฐานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือป่าช้าก่าวซาาศพมีลักษณะเก้าอย่างถ้าเยาว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้างคนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชนมาทั้งกาย เมื่อผลที่สุดาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต,ต่อไปหนังก็หมดเหลือแต่เส้นเอ็นรัดเรีงกระดูกเอาไว้ต่อไปเส้นเอ็นก็หมดเหลือแต่กระดูกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายเหลือแต่กระดูก <c oughs> และในที่สุด อาการของกรดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขาดตกไปเป็นชิ้นเป็นท่อนเลี่ยรารแล้วก็จมหายไปในพื้นปฐพีอาการอย่างนี้องค์สมเด็จระชินาศีบรมศาสดาสมมาสมทาุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านนั้นหลายจงพิจารณาหิ้งกายในกายคือว่าร่กายของเราเนี่ย ต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไรเมื่อธาตุสีแตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นร่างมันก็ต้องสลายตัวธาตุสีก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุั้งสีนี่มันต้องสามารถคี่มีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าว่าธาตุั้งสียังมีกำลังสม่ำเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นร่างกายของบุคคลน,นั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรคร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอ เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคกินแต่อาหารก็พอทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคก็เพราะว่าธาตุสี่ธาตุดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถ้าธาตุไฟลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่นเนือความอบอุ่นมีบ้างแต่คันน้อยไปควมนี้ก็ชักยุ่งความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏ เนื่องว่าธาตุน้ำน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งหรือว่าให้น้ำเกลือกันเพราะธาตุน้ำมันน้อยร่างกายมันก็สุดโซมหมดกำลัง <c oughs> เป็นอันว่าถา้ถาธาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่นี่สำหรับคนตายธาตุอะไรบันหายไปบ้าง อันดับแรกที่สุดท่านลมหายไปเมื่อท่านลมหายไปแล้วมันก็เหลือแต่ทาาุไฟก็ท่านน้ำทาุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติดถ้าหากว่าเราจะไปจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติด เมื่อถ้เข้าไปในถ้ำลึกๆเราถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสะไฟเกิดจากพลังงานของถ่านไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเช่นกันนี่ร่างกายนี่เหมือนกันท่านธาตุลมมันไม่มีแล้วธาตุไฟมันก็ลุกอยู่ไม่ได้เพรนี้สุดธาตุไฟมันก็สลายตัวจะเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณแล้วร่างกายเย็นชืด ธาตุไฟมันก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปเลอแตาธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุอน่นทำดินให้รับความความแห้งความแกร่งพอสมควรพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้ำได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไฟธาตุไฟดับ ดินก็ไม่สามารถจะทุสู้น้ำได้น้ำก็ละลายธาตุดินธาตุน้ำที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้ก่นเนื้อผลที่สุดธาตุดินถูกละลายมาก็กลายเป็นของเละหมดความแข็งน้ำก็ปูตัวมาเมีการเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื่องธาตุดินเละสู่น้ำไม่ได้ เมื่อธาตุดินธาตุาน้ำละลายดินยนเลออกมากลิ่นเหม็นก็ปลายกฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเสร็จแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออกมันไม่ไหลออกจากทันีวานอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแต่ก็เป็นน้ำสกปรก น้ำส่วนนีมีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสกปรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตายเมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่ เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสุกปลกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการอังเกียด <c oughs> เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรง แต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดเลือน้าต่ำเลือดไหลมานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่ามาดูซากศพแล้วก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้น พิจรารณาเห็นเป็นของปฏิกรลสัญญาว่าร่างกายสุกบรกเขาเรียกว่าสุปสัญญาคือจำได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้วเนี่ยสุกบรกเหมือนก็ซากศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหนและดูกายภายนอกก็คือกายของบุคคลอื่นว่ากายของบุคคลอื่นก็มีกาการสุรกปรกเหมือนกัน เพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคองก็ชื่อว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เต็มไปด้วยความสุขปรกในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชั่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวมันสุกปรกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอ,อื่นก็ดีที่เต็มไปด้วยความสุกปรกไม่สะอาดมีสภาพเป็นซ่าสขอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นโยเป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปาาัสนาญาณตอนต้นนี้เมื่อร่างกายสุขรกร่างกายเหมือนก็สากศพ ซากศพเน่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเน่าแล้วเราก็จะไปรักคนเน่าเราจะไปประครับประคองคนเน่าหรือว่าเน่าตัวเน่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่งัง้นหรือแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเน่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามมีสุดส่องดีเราคิดอย่างนี้ต่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเน่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่น่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันก็อาการที่น่ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะระคับประกงถ้นที่เราไม่เล่น เราไม่ได้คิดคิดแต่ว,ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่านน้องคสสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนท่านพ,พูดกันแบบภาษาชาวบ,บ้านก็บอกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่เง่าเต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรกไอซากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราและเราก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นทำไมจะต้องไปประคับประคองเปหลงไหลฝ่ายฝ,ฝัน และก็จงจําไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนกันคือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็นคนอื่นเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นวิปัสสนาญาณ ในเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปถ้าว่ายังไงย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจรารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นและก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอนันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายขเขาบุคคลอื่นคนดี แล้วความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาแล้วจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้หรือว่าเป็นอริยสัจ ฟังกันถุยไปก็ได้เพราะว่าบางท่านที่มีความฉลาดออที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมีสิบครบทนมีจรณะสิบห้าครบทนมีทิบาทสี่ครบทนถ้ากว่าเั้งสามรายการนี้ครบทนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอรจยสอนนพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านนองอยู่เห็นนนเสียนิดนี่เสียน่อยตินั่นนิตินี่น่นนนอยไอ้นอนไม่ดีนี่เสียนี่ความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทนนงอารมณ์จิตยังพ,อพ่อคุณไว้ต้อกินเลดพูดภาษาไทยไทยก็เรียกว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ได่าใครนะพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกเนี่ยที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหนือนับถืออย่างนั้นจะทำจิตให้มันดิ้นรนยิ่งเกินไป ที่เจรนาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันมันหลายครั้งหลายเที่ยวแต่ก็ยังขาดสติสัมปจญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีเป็นที่ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาไปสวรรค์ได้ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องยังติโนยังตินี่ยัง ถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่จาัการะเพียงใดเราก็ยังเลวมากเพียงนั้นความเลวเป็นปัจจัยให้ลงสัวอบยภูมิอริยสัจนี่ฟังกันทุกวันรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้นี่สำหรับมหาติปฐานนสูตรที่วัดนี้สอนมาสามรอบ แล้วก็ไปกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยานนิพพานกึกตั้งหลายรอบธรรมทานสี่สิบก็สอนกันมาสองสามรอบนางประตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทาไมท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นผู้เลิศทในด้านพระวินยัยแล้วเราฟังกันเท่าไหร่ทําไมจึงไม่ได้ รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยั้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาว่าให้เป็นปกติคนที่มีความวุ่นวายติโนนติน,น,นีคนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดา ทำว่มตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะ่ะยังมีอะไรที่จะต้องติอยู่ไหมว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิ่งทราบว่ากิเลสมันเลยหัวยอมรับนับถือกกฎของธรรมดาเสียนอกจากจริยาที่จะผิดเพร่อธรรมวินยัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้อย่าไปแก้มันอย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุอย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทำไมเราจรงจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจริงจะต้องดิน้นรนอารมณ์ของธรรมดาน,นี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานคืออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประสดาบันเรื่องพระสดาสิกิทาคานาคารหันฟังกันมาเยอะแต่เปล่ายัางยางที่ที่ที่ยังหนาอยู่มากๆจะมี บางท่านก็บางไปมากแล้วบางท้บางทีบางลายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มีมาไปที่หน้าสิ้นใดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,ทมพทมุทธเจ้าสรงเนตเหนื่อยมามากปราท่านหนาใจคนมีความสุขรู้เครงกดธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจำให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจำไว้ด้วยจงประพฤติปฏิบัติยับยั้งชั่งใจ จะเป็นคนช่างติแ่่งต่อช่งชาง้าติยติกติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนาโยทยตานังยงเตือนตนในตนเองกล่าวโทษโจดความโชวของตนเองไว่้เป็นปกติท่านกล่าวตอบไปว่าก็หรือว่ากายนี้มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เชพาพ่อหน้าแก่เธอนั้นก็เพียงแต่สักตะว่าเป็นที่รู้ คือเพียงสัตว์ว่าเป็นที่รูธ้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรก็ช่างนันไปก็อะไรมันอยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มีเพราะธรรมดามันเร็วถ้าว่าตอบอีกว่าก็เพียงแต่สัตว์ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วย คือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสกายยทิฏฐิเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พึ่งระพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วยอย่าสักต่ว่าฟังแล้วอย่าสักต่ว่าได้ยินอย่าสักแต่ว่าจำใช้ปัญญาคิดด้วยแล้วปลดให้ได้ด้วย กล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยมาดูก่อนพิสุททั้งหลายพิสุย่อมพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้เท่านี้พอถ้าพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ก็ชืีอว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุทเฉตระหรัน นั่นก็คือความเป็นพาระหรันอาสำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูกรมเวลากำหมดแล้วขอบรรดาทนา,ายจงทรงกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปัสสนาในด้านของมหาปฏิปทานนสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนวสีจึงกว่าจะถิ้งการเวลาสมควของท่านสวัสดี